ขอเรียนเชิญคณะของคุณวาสนาแก้ววิเศษครับ
โยมช่วยกันช่วยกันช่วยกัน ทำดีเพื่อความดีแผ่ปัญญาของเรา
เนื่องจากท่านร้อยตรีหญิงนนองรักสวัสดีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาติดภารกิจไม่สามารถเดินทางมาเป็นเจ้าภาพได้นั้น ผมจึงขอมอบให้คุณพี่สมใจนะครับเป็นผู้แทนในการถวายจตุปัจจัยแด่ครอบครัวเมธาวัฒน์หนึ่งท่านถวายจตุปัจจัยและ พันเอกสงกรานต์ก้านภูกลางนะครับเป็นผู้ถวายจตุปัจจัยตลอดทั้งขอเรียนเชิญศิษยานุศิษย์จากปากช่องบริษัททรัพย์ห้างหุ้นส่วนจำกัดทรัพย์สารท่านครับเป็นผู้แทนในการถวายขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้แทนของบริษัท ห้างหุ้นจำกัดทรัพย์ไพศาลครับปากช่องครับ ลำดับต่อไปพระสงฆ์จะได้อนุโมทนาครับทุกท่านเตรียมกรวดน้ำครับ
ครับ
ยะถาวาริวหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง อัฏฐาสิเมอากาสิเม ยาติมิตาสขะจะเม เปตานังทักขินังทักษาปุเพกตมนุสรัง นาหิรุณังวะโสโกวายาวัญญาปริเทวนา นาตังเปตานามัทายาเอวังกิทันติยาตโย อายัญจะโคทากินาทินาสังฆเมสุปฏิทิตา เต คารตังหิตายาสาทานาโสปกปติ โสยติธัมโมจายังนิทัสสิโต เปตานังบูชาจักตาอุรารา ปา
คลวัฒนคุณประพันธ์ขึ้นมา ในยามที่วิกฤตเกิดขึ้นกับตนเอง และก็ตีความหมายว่า ท่านมาเป็นเจ้าวัดวัดป่าสาลวัน ต้องเผชิญเหตุกับอย่าง และวิบากกรรม และก็ต้องเผชิญเหตุต้องแก้ปัญหา ลูกหลานก็หมายถึงพระสงฆ์ในวัดก่อปัญหาเรื่องต่างทำให้ท่านเองต้องเผชิญกับวิบากกรรมและต้องน้ำตาร่วงกับสิ่งที่เกิดขึ้น ดังนั้นนะครับพระมงคลจึงแต่งคำกลอนนี้ว่า ตายเพราะลูกนั้นสูญจริงครับ ขอเชิญทุกท่านกราบลาพระรัตนตรัยครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตกสังโฆ สังฆังนะมา มิ บกพร่องนะครับกับผมต้องขออนุญาตกราบขอโทษมาณโอกาสนี้ด้วย แต่ก่อนที่ท่านจะเดินทางกลับบ้านนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านรับประทานอาหารว่างที่เจ้าหน้าที่ได้จัดรองรับไว้ด้านล่างเพื่อให้ท่านได้รับประทานอาหารทุกๆท่านนะครับ ท่านหนึ่งมีหลายท่านถามว่าในการเป็นเจ้าภาพในแต่ละวันนั้นจะต้องถวายปัจจัยเท่าไหร่ที่จะเป็นเจ้าภาพได้นะครับขอเรียนให้ท่านทราบว่าพระเดชคุณท่านพระครูเทพวรยานรักษาการเจ้าวัดวัดป่าสารวันนะครับไม่ได้แจ้งยอดที่กำหนดไว้นะครับอย่างเป็นทางการ ของทุกท่านนะครับ
มายัง ยัง
และก็เมื่อท่าน
ยังไม่ครบเจ็ดวัน
ถวายปัจจัยแสดงความจำนงเป็นเจ้าภาพแล้วทางกระผมเองก็จะเตรียมไม่ว่าจะเป็นผ้าไตรเตรียมจตุปัจจัยใจท่านอำนวยเลยนะครับและท่านเองก็เดินทางและคณะมาเป็นเจ้าภาพอย่างเดียวนะครับเพื่อความสะดวกในการเดินทางมานะครับ
กลับที่สิบสอง มาได้เกือบเจ็ดอันนี้รอบที่ รอบที่สองครับ สองวัน
และในการเป็นเจ้าภาพนั้นนะครับ
สองวันจะไปต่อพาสปอร์ตวีซ่า
เอาความสะดวกของ ท่านเจ้าภาพนะครับที่ท่านว่างวันไหนก็มาวันนั้นครับไม่สามารถที่จะล็อกวันให้ท่านได้เนื่องจากว่าภารกิจของ พวกเราทั้งหลายนั้นนะครับ ต้องทำมาหากินในการประกอบสัมมาชีพนะครับจะเอาวันแน่นอนมานั้นคงเป็นเรื่องยากเอาเป็นความสะดวกของท่านดีกว่านะครับ